นี่ครับรถอยู่ใกล้ๆครับ เข้าที่จอดไม่ได้ครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิว 5:38 น.นะครับ วันนี้นี่เป็น วันคริสต์มาสเลย 25 ธันวาคม 2564 นะครับก็เป็น ปีใหม่ของต่างชาตินะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะการ ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับของตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธนะฮะแล้วก็มีครูบาไก่ แล้วก็มีพระคุณเจ้า จากวัดปากดงท่าศาลนะครับจำนวน3รูปรวมถึงสามเณรพราหมณ์นะฮะรวมทั้งสิ้น พระคุณเจ้าภิกษุสามเณรเนี่ย6รูปนะฮะ
เขาบอกว่าอย่าโน้มตัวเดี๋ยวทำตัวอย่างไม่ดีจะโดน
รับ
เปลี่ยนคันนะครับ
นี่ฮะวันนี้ก็ได้กำลังฮะจาก หน่วยกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง นะครับของจังหวัดสิงห์บุรี
ถอดรองเท้านะคะ
หรือหลายคนก็จะเรียกว่า วัฒนาสิงห์บุรีนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัย สิงห์บุรีนะฮะ ของหนักๆเราไม่ยกใส่บาตรนะครับเรายกชนบาตรท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ใส่รถไปนะครับ ซูมมาแม่คุณแม่จ๋าถ่ายรูปซูมมาจ้ะ
ตัวเขาเตี้ยมองไม่เห็น
ใช้ระบบซูมมานะจ๊ะโทรศัพท์มีซูมจ้ะ
ตี 5:40 แล้วหลวงตาออกบิณฑบาต
มานี่ฮะวนไปบริเวณลานจอดรถนะฮะหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยววนไป นะครับด้าน หน้าพระวิหารนะครับอีก โหนี่ประมาณ200 กว่าคนได้มั้งเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะที่นี่ก็เป็นพื้นที่จังหวัดสุดท้ายของ จังหวัด สุพรรณบุรี เกือบหลุดแล้วนะฮะ
จังหวัดสุดท้ายหรืออะไร
อำเภอ จังเป็นวัดสุดท้ายของจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ใช่จังหวัดสุดท้ายพูดผิดนะตอนนี้ลิ้นยังไม่ลื่นนะฮะยังลิ้นยังติดขัดอยู่
ผมงงอะไร ไม่หรอกผมคิดว่าโอ้หลวงตาถึงบ้านแล้ว
<laughs> ก็เป็นวัดในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณนะฮะวัดสุดท้าย ที่ท่านมาจาริกธุดงค์นะฮะเดี๋ยวอีกไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะออกจากวัดไปเนี่ยประมาณ100 เมตรก็จะเข้าเขตจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะเช้าวันนี้นะครับ 5:41 น.นะครับ หลายคนหลายท่านส่งข้อมูลมานะครับว่าหลวงตาบุญชื่นจะไปเส้นทางนั้นเส้นทางนี้มีการนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่า บางครั้งนะฮะ สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับแล้วก็นำไปลงอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับ เกิดความสับสน แล้วก็จะเกิดปัญหาการไปนั่งรอคอยกราบไหว้เนี่ยนะครับ ผิดเส้นทางนะครับ แดดร้อนๆนะฮะคนแก่คนเฒ่านี่นะครับบางทีนั่งรอกัน 3-4 ชั่วโมง ครับ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์เส้นทางสักนิดหนึ่งนะฮะผมลงไปแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะเส้นทางธุดงค์วันนี้ออกจากวัดปากดงท่าศาลนะครับ ก็ถนนหน้าวัดเนี่ยเขาเรียกถนน3032เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางวัดหนองกระทุ่มนะฮะ แล้วก็เราจะตัดตรงเข้าถนน3030มุ่งหน้าสภ.โพทะเลนะครับไม่ได้เข้าไปเส้นค่ายบางระจันนะฮะหลายคนก็แชร์กันข้อมูลผิดๆนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงสถานีทีวีต่างๆที่นำสัญญาณของทั่วไทยนิวเราไปออกอากาศนะครับ ซึ่งเป็นการดึงสัญญาณกันฟรีๆนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นการเผยแผ่ศาสนานะครับ นี่บรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะ ได้ไฟจากพี่ๆหน่วยกู้ภัยมาเปิดให้นะฮะเพิ่มความ สว่างไสวเดี๋ยวเราไปชมนะฮะสามเณรพราหมณ์ก่อนเลยองค์แรกนะฮะจากท้ายสุดนะฮะ นี่ฮะได้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับจากจังหวัดสิงห์บุรีหรือเขาเรียกกันว่าวัฒนะสิงห์บุรี
ปลาย
แล้วก็มีกู้ภัยสิงห์บุรีด้วยนะฮะ
กินโดยปลาย
นี่ครับก็ มี สามเณรพราหมณ์นะครับแล้วก็พระคุณเจ้าภายในวัดปากดงท่าศาลเนี่ย3 รูปแล้วก็เป็นครูบาไก่แล้วก็หลวงตาบุญชื่นเป็นองค์แรกนะฮะ
เฮ้ยให้เมียมาให้ก็ได้
สามเณรนี่ก็นะฮะวัย9 ขวบนะฮะบวชมาแล้ว1 พรรษากว่าไม่ธรรมดานะฮะองค์นี้ นี่ฮะขอติดตามเดินธุดงค์กับหลวงตาบุญชื่นมาตั้งแต่วัดโพทะเลฮะ แก้ไขฮะวัดหนองโพ จังหวัด ราชบุรี ท่านสังกัดวัด หนองปะหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะผมจำได้แม่นเลย หลายคนบอกอ๋อเณรอายุเท่าไหร่9 ขวบนะฮะไม่ต้องเอาไปแทงหวยนะไม่ถูกแน่ พ่อเนนไม่เล่นหวยแม่เนนอาจจะเล่นนะ <laughs> หยอกเล่นนะฮะ
ตามแม่เนนก็ได้ขอเบอร์โทรแม่เนนด้วยนะคะ
เบอร์โทรไม่ได้3ตัวท้ายเดี๋ยวตะเดี๋ยวอั้น <laughs>
เอาไว้บอกใกล้ๆวันนะ
ไม่ได้นะไม่ได้ให้หวยนะเดี๋ยวจะมาดราม่ากันฮะแซวกันเล่นเนาะ <laughs> ไม่ได้เลยโซเชียลน่ากลัวมาก เอาสวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะนี่กับภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้ 5:45 น.นะฮะ
ไม่เอาโต๊ะไปไว้ที่
น้ำถวายยังครับน้ำถวายยัง ยกชนบาทท่านเลยครับแล้วก็ยกไปไว้ข้างในได้เลย ถ้ายกชนบาทแล้วยกไว้ข้างในได้เลยนะ ยกไว้ในศาลาได้เลยครับ อันนี้ใส่บาตรยัง เหลือข้าวแตะบาตรท่านเลยแตะแล้วไปเข้าข้างในเลยเข้าในศาลาเลยใส่บาตรเสร็จแล้วไปนั่งรอข้างในนะครับ นั่งรอเลย พี่กู้ภัย ปอยตึงขอคนหนึ่งครับไปเข้าในศาลานั่งไม่ให้เลยเสา ข้างในครับนั่งเว้นไว้ข้างหน้าอาสงครับ ไว้คนหนึ่งเดี๋ยวคนกำลังเข้าไปแล้ว ฝากช่วยจัดด้วยครับ ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดมุมกล้องอ่ะ นี่ฮะโอ้อนุโมทนาสาธุนะฮะเนี่ย อ้าวใส่เสร็จแล้วนั่งรอในศาลานะครับเดี๋ยวรับพรนะครับนั่งรอรับพรในศาลาได้เลยนะครับเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ไอ้ไฟนู่นนะไฟนู่นได้ไฟนู่น ได้ไฟจากนักข่าวก็ค่อยชั่วหน่อยไฟสว่างดีจัง นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศนะเช้าวันนี้นะครับแหมความศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนี่นะครับโอ้โหทุกอำเภอจริง หนูขอมุมกล้องนิดนึง thank you thank you
หมุนติวๆเลยผมมีสัญญาณเลย
น้อย สัญญาณอะไรใช้ของอะไร
ผมทู่พี่ยังส่งเอ
อ๋อ ครับมาขอบคุณนะฮะนี่นำไฟส่องสว่างมาช่วยก็เป็นสื่อมวลชนนะครับ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะเราไม่เอ่ยชื่อช่องว่าช่องไหนดูหน้ากันเอาเองนะครับเพราะว่า มาเดี๋ยวไปเอ่ยชื่อช่องเขา เดี๋ยวเรตติ้งเราตก <laughs> หยอกเล่นนะฮะ เอ้ย